มันเห็นอ๋ออ่านแล้วนะ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้ย สวัสดี FC ผู้ปีทุกคนค่ะคือลิ้นรัวๆนะ สวัสดีวันหยุดนะคะมื่อนี้นะคะครูออฟฟี่กับน้องสาวนะคะ หันไปทางน้องสาวคนงามเนี่ย
สวัสดีค่ะ โอ้ย
เรากำลังจะไป ไหว้พระทำบุญ
ระวังรถด้วย
มาถึงแล้วเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ตรง
ตรงนะคะ ขออนุญาตบาดข้ามเด้อผู้ขาเอ้ย ทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้น้องสาวก็กำลังเปลี่ยนกางเกงนะคะน้องใส่ เกงขาสั้นมาเพราะว่าครูไม่ได้บอกว่าจะพามานะคะนี่ก็คือวัดตำแยนะคะเบิ่งค่ะทุกคน ต้นไม้นะคะมีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ เป็นวัดที่อยู่ถือว่าใจกลางเมืองอุบลอยู่ค่ะเส้นบิ๊กซีนะคะ คนกะหลายอยู่ นะคะ เดี๋ยวเฮากะจะลงไปนะคะ ฝนคุณนายเปลี่ยนสุดแล้วแล้วโอ้ยพอดีเป๊ะ คู่ใส่นี่รัดมากนะ พอดีมีกางเกงอยู่ตัวหนึ่งอยู่บนรถ ดากเปื้อนยัง โอเค เป็นน้องสาวแท้ๆของครูออฟฟี่เองนะคะ ติดต่อโฆษณาได้รับเดินแบบถ่ายแบบปุ๋ย <laughs> ยาฆ่าหญ้า รับเบิร์ดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินก่อนแป๊บนึง เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็ยังแอบเซ็กซี่ได้ ไปค่ะทุกคน มาถึงแล้วมาถึงสักทีนะคะ คนหลายดีตรงนั้นนะ เขาจะเอามาเห็นอย่างเจ้าก่อสร้าง
ขายลอตเตอรี่
โอ้ย คนคือหลายแท้ ทางไปทางพุ่นบ่ ไปค่ะทุกคน โอ้คนมีขายลอตเตอรี่นำ ทุกที่นะคะ ต้องมี วัดใหญ่แห้งค่ะ วัดเก่าแก่ นะคะ พระพรหมเย็นมาก นี่รัวๆเลย ไป ย่างเข้าไปก่อนค่ะ เย็นมากเบิ่งกอไผ่ ไกลพุ่น ไปย่าง ไกด์นำเที่ยว
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปค่ะ ต้นไม้ไม่ได้ต้นใหญ่ๆเนาะ เย็นไหม เข้าวัดเป็นไง
ร้อน
แต่พี่นี่เย็นมาก
ไม่รู้สึกว่าร่มรื่นมากเลยนะคะ
ขับช้าๆแม่น
อากาศ ที่พี่ออฟดูต้น
โอ้ต้นไม้ใหญ่ค่ะทุกคน เป็นวัดที่อุดมสมบูรณ์มากๆ แล้วก็เย็นมากๆ บรรยากาศเหมือนแบบว่า ไป วัดคำชะโนด
ใช่บรรยากาศ
เย็นๆแบบนี้เหมือนกัน มาตรงนี้ก็จะเอาพวงมาลัยก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ หยอด เงินลงตู้นะคะ บริจาค พวงมาลัยคนละจักพวงเนาะ ไปค่ะ โอ้โห ขอดูขออนุญาตถ่ายด้วย ไปไหนก่อน ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะทุกคน เลือกเอาค่ะ พักใน ตำแหน่ง ครอบครัวคู่สัญญาความมั่นคง พักไหน ทิศเหนือ วันนี้จะมาเพื่อพักที่สี่ พักที่สี่อยู่ใส่พักที่หนึ่ง เลือกเอาจะขอพรพักไหน นี่ เลือกเอา ที่จะไปด้านที่สี่ ใช่ด้านที่สี่ โอ้ทุกคน ที่สอง นี่นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นพระพรหมสี่ด้านนะคะ แต่ละด้านอยากขอพรอิหยังนะคะก็ สามารถเลือกได้นะคะ วันนี้ครูก็มาขอพรเกี่ยวกับด้านค้าขายจั่งซี้นะคะ ลูกหนี้ที่ยืมเงินไปนะคะ กู้เงินไปก็ขอให้ลูกได้คืนจั่งซี้นะคะ ครูก็จะไป ด้านที่สี่ บนม่วงเก่านะคะ สามบ่ เที่ยวด้านที่สี่ นี่บอก นี่ด้านที่สี่ทุกคน ให้ธูป9ดอกเทียน1เล่ม ธูป9ดอกเทียน1เล่มมันว่า บรรยากาศ เดี๋ยวรอก่อน น้ำแดงนะ แล้วทุกคนก็จะเดินมาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นศาลบูชาศาลตายายค่ะทุกคน นี่นะคะ ลูกขออนุญาตถ่ายเด้อจ้ะแม่ นี่ บูชาศาลตายายนะคะ ธูป5ดอกก็ตั้งนะโม3จบค่ะทุกคนเบิ่งค่ะ ชุด โอ้ชุดคุณตาคุณยาย มา คุณตาคุณยาย มาเดี๋ยวเราจะบูชาคุณตาคุณยายเด้อ นั่งเบิ่งลูกหลานเฮ็ดของหม่องอยู่พุ่น แม่บุญยางนางตะเคียนอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ นี่ก็คือชุดแม่ตะเคียนเลยค่ะ เพิ่นเอามาแก้บนเนาะ น้องสาวก็ กำลัง จุดธูปจุดเทียนนะ ขอหยังน้อ ขอหยังน้อน้องข่อยเนาะฮะขอหยังปู่กับย่าตากับยายเนาะ นี่ค่ะ โอ้ ข้างหลังค่ะ ลูกขอโชคขอชัยเด้อค่ะ ขายเหล้าลง เอานั้นมาให้เฮ้ย <laughs> มื้อนี้พามาขอโชคขอชัยจากตาจากยาย สามตัว อ๋อ 4 8 3 483 นี่งวดต่อไปนะคะ สาธุ คุณตาคุณยาย มา เด้อ คนก็สิหลายนะคะ ก็จะมาเรื่อยๆ จนได้เข้าคิวกันขอพรนะคะ ลูกเมือกันเด้อ องค์ตาองค์ยาย มีโชคมีชัย ลูกจะกลับมาไหว้ใหม่นะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดี คนหลายค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาประมาณบ่าย 3 นะคะ บ่าย 3 ก็ถือว่ายังคนหลาย คนมาเรื่อยๆ นะคะ โอ้ย นาฬิกาจะส้นเสา ไปค่ะ อากาศเย็น ทางออก โอเคค่ะ กะเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ในวัดป่าตำแยมาฝากนะคะ ใผที่อยากมาทำบุญนะคะ มาขอพรเนาะ ก็สามารถแวะมาได้เด้อค่ะทุกคน วัดบ้านตำแยนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะ นี่ ได้มาเฮ็ดบุญก็เฮ็ดให้จิตใจเฮาจั่งใดล่ะ ก็ดีขึ้นนะคะ ในจากการที่เฮามีเรื่องหยังที่บ่สบายใจ หลังจากที่เฮาได้มาจั่งซี้นะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ยึดมั่นในความดี บ่คดบ่โกงไผนะคะทุกคน เฮาก็เชื่อว่าเฮาจะเจอสิ่งดีๆ คือกันนะคะ อ๋อ วันนี้มาแบบเข้าป่า เข้าวัด รู้สึกร้อนนะ เหงื่อแตก วันนี้วันหยุดก็ถือว่าคนค่อนข้างหลายนะคะ นะ มีโอกาสก็สิได้มาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เชื่อว่าสิได้มาอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ขอพรหยังน้อ ขอพรหยังเมื่อกี้ ขอพรหยัง
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวว่า เพิ่นสิคิดให้ทันบ่ล่ะ เพิ่นสิคิดให้ทันบ่ล่ะ
วันที่สำคัญก็ขอหวย
<laughs> ขอเลขนะคะ ขอเลข ก็ขอให้ได้โดนๆนะคะ ได้โดนๆก็มาอีกนะคะก็บ่ไกลจากบ้าน สิได้แวะมา ไปค่ะ โอ้โหต้นไม้ร่มรื่นแรงอันนี้ก็ลอตเตอรี่นะคะ มาลำลำรวยๆได้ตัวใดบุ เอาไปฝันก่อน ได้ตัวใดนะเมื่อกี้8หึ438บ่
เออ ของนั้นเท่าไหร่ 6เหรอ655เหรอหรืออะไรนี่แหละ
438 438นะ ไปเบิ่งค่ะว่า สิหมานบ่ตายายเพิ่นสิอยากให้มาอีกบ่นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะครูออฟฟี่กับน้องนั่นนะคะน้องสาวนะคะกับ สิส่ำนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ